และในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันใน map ของ Arise Crossover นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานมากเลยนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Roblox เลยนะครับหรือว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับนานเกือบเดือนนั่นเองนะครับก็ที่ผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะเพราะว่ามีติดกิจกรรมติดงงติดงานนะครับเพราะเนื่องจากเดี๋ยวนี้เอ่อจะสอบแล้วนะครับของผมนะก็เป็นงานอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนั่นเองนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปดองอีกคลิปหนึ่งนะครับที่คนได้ดูกันหลายๆคนเนาะก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับคือตอนนี้คือผมแบบตามใครไม่ทันเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะคือผมเงาล่าสุดนั่นเองนะครับผมมีแค่เงาตัวของเอ่อดาบพิฆาตอสูรนั่นคือ rank GM นั่นเองนะครับคือ damage ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะตอนนี้นั่นเองนะครับคือของก็พยายามไปเก็บมานะพยายามเล่นอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่ายังหา GM มากกว่านี้ไม่ได้นะครับตัวใหม่ๆก็ยังไม่ได้ GM นั่นเองนะครับโอเคครับก็แน่นอนนะครับใน part นี้เนี่ยผมก็จะทำการเก็บตัวของ Battle Pass ให้ครบนะครับอืมก็ต้องบอกก่อนนะครับ Battle Pass ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลห้าสิบเก้านะครับของที่ผมรับเนี่ยยังไม่รับสักอันเลยนะรับแค่เอ่อตัวที่เป็น ticket นะครับเพื่อเอามาเปิดล็อกตัวของ Battle Pass ให้ครบตอนนี้ผมขาดอีกประมาณสิบเอ็ดเวลนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้คือผมได้ทำการฟาร์มตัวของ ticket เนี่ยมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น หนึ่งพันสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ticket เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการปลดล็อกกันเลยดีกว่านะก็เอ่อการปลดล็อกของผมเนี่ยก็นี่ครับจะใช้เป็นตัวของ ticket นะครับก็ตัวของพามเนี่ยซื้อไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ทองนะครับก็ใช้เป็น หนึ่งพัน ticket นะครับได้ทำการปลดล็อกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาซื้อตัวของนี่ครับสิบ level skip Battle Pass กันนะครับปุ้มเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะเหลืออีกหนึ่งนั่นเองนะครับเหลืออีกหนึ่งนะเป็นหกเก้าเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการซื้อหนึ่งนั่นเองนะครับกลายเป็นว่าครบแล้วนะครับสำหรับการซื้อ Battle Pass นะครับปลดล็อกถึงเลเวลเจ็ดสิบห้าหรือเปล่ายังนะครับคือมันต้องปลดล็อกมาถึงเจ็ดสิบห้านะครับโอ้ลืมดูเลยโอเคครับแสดงว่าผมต้องไปฟาร์ม ticket อีกห้าร้อยนั่นเองเนี่ยครับคือคำนวณมาแค่เจ็ดสิบนั่นเองนะคือประมาณนี้นะครับทุกคนวิวนะครับเออแต่ว่า ticket ของผมไม่พอนะเพราะฉะนั้นยังอาจจะยังใช้ไม่ได้นะผมก็อาจจะต้องทำการนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับทำการรีตัวของเอ่อ stat ไปก่อนนะครับเป็นระดับ เอส เอ็น นะเพราะว่าต้องใช้เล่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องไปลงดันอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับอันนั้นนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ทำการเอ่อ reset ครบหมดแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของ tier เนี่ยอาจจะต้องใช้ ticket นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของ tier เนี่ยเราต้องใช้ตัวของเนี่ยครับ Shadow เอ่อ Expose อะไรไม่รู้ว่าตรงนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับเนี่ยต้องมาใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมก็ว่า ticket ของผมเนี่ยมันไม่พอนะเพราะว่าเออใช้ไปกับการซื้อ Battle Pass ไปหมดแล้วนะครับอืมเนี่ยครับแล้วก็เอามานะเก็บมาเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยนะครับแสดงว่าผมปลดได้อีกเวลหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับประมาณนั้นนะโอเคครับแต่ว่าเอ่อไหนๆก็ใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปลดนะคือผมก็ต้องปลดเรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวผมไปเก็บ ticket อีกสักห้านะครับเพื่อทำการเก็บทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม let's go โอเคนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นนานนะ คือผมตามใครไม่ค่อยทันนะครับ ตัวอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ ครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการลงตัวของนี่เลยนะครับ แล้วก็ใช้เงาไปด้วยนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับ ตัวของ relic ที่ผมใช้ก็ยังเป็น rank G อยู่เลยนะครับ มี rank N อันเดียวคืออันสีทองอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลงดันเนี่ยผมจะใช้เป็น drop นักมากกว่านะครับ แล้วก็ใส่ตัวของชายาเนี่ยเป็นครับดันที่ผมจะลงก็คือรัน rank S ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งฟาร์มสักครู่นะครับผม เอาล่ะนะครับ ก็ตอนแรกคือผมคิดว่าน่าจะเก็บมาพอดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอดีนะ คือก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะครับ ขาดอีกประมาณสามร้อยนะ โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บ ticket เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องเอามาใช้กับการขึ้น tier นั่นเองนะครับ เพราะว่าใช้ ticket เยอะมากนะครับ เพราะหลังจากตอนนั้นที่ผมดองมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นนานนะ มีการอัปเดตไปประมาณ สองสาม รอบ เอ้ยสองรอบได้นะครับ ที่ผมไม่เล่นคือตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าผมพลาด ถ้าผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็ไปอัปเดตสักสี่อัปเดตนะครับ ก็คือผมตามใครไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ rank rank ของผมเป็น เอช จี จี เอ็ม นะครับ เป็น rank ใหม่นะ แต่ว่ายังไม่สุดนะครับ แต่ว่าต้องสุดกว่านี้ก็คือ rank ตัวของเอ่ออยู่นี่นะครับ เป็น rank เอช จี เอ็ม Plus นั่นเองนะครับ ก็จะต้องขึ้นร้อยชั้นเลเวลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมได้ข่าวว่าเอ่อมันไม่ได้มีแค่ร้อยชั้นนะครับ มีสองพันอยู่สองร้อยชั้นด้วยนั่นเองนะ คือเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมฟาร์ม ticket ได้เยอะๆแล้วละกันนะครับผมเย้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมี ticket อยู่ที่เท่าไหร่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำงานซื้อเลยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบนะครับ ก็ผมต้องขาดอีกประมาณห้าเวลนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการซื้อเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องลีลาอะไรนะ เพราะว่า เออผมต้องการแล้วนะครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยนะครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น เจ็ดสิบสี่ เวล เจ็ดสิบห้า เวลนะครับ ก็เงาอันสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Jungle Monarch M Plus นะครับ ผมรับมานะครับ แล้วก็ Title Beast Slayer ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า Beast Slayer นี้มันคืออะไรนะครับ ดูดูดูซิ Beast Slayer อยู่ไหน อยู่ที่ sub ใช่ไหม อันนี้ครับ Beast Slayer นะครับ ก็บวกตัวของอันนี้มานะ ก็คือเอ่อ Shadow อะไรเงี้ย ผมก็ใส่เป็น Title ที่สองนะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้เป็น เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะ เออ ก็ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ใส่สอง title นะครับ ก็ damage ก็จะอยู่ที่เท่านี้นะครับ ยี่สิบสอง นั่นแหละนะครับ มือประมาณนั้นแหละนะครับ มาเดี๋ยวผมทำการใส่เงาให้ครบนะครับ แล้วก็หือ นี่เก็บเวลอีกเหรอเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องทำการใส่ตัวของ เอามาสุ่มตัวของไอ้นี่ก่อนนะครับ แต่ว่าเงาผมอยู่ไหน โอเค เงาอยู่ข้างบนครับ ต้องเอามาทำการ restart ก่อนนะครับ เพื่อให้มันโหดๆนะ โอเค รีไปเลยครับปึ๊บ โอเคครับ เอส เอส นะ คือเกมนี้มัน restart ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รีบเลย แล้วของคือเยอะมากนะครับ ก็เลย ก็ตอนนี้ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ damage อยู่ที่เท่านี้เนาะ ก็สองจุดอะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าเวลว่าเก็บยังไม่ครบนะ โอเค เดี๋ยว <coughs> ผมก็ทำการใส่เลยนะครับ เงาก็วันนี้นะครับก็จะมีไคจูนะครับ หมายเลขแปดที่ผมได้มานะเป็น rank GM+ นะครับ แล้วก็ตัวของ Jungle Monarch rank GM+ นะครับ แล้วก็ตัว Iron Wolf GM+ นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ step ถัดไปนะที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเอ่อ ticket ผมเหลือไหมเหลืออยู่สามร้อยแปดนะน่าจะพอนะครับ อืมโอเคครับ ต่อมาครับเรามานี่เลยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเอ่อทำการอัปเกรดเงาให้ด้านให้สูงสุดนั่นเองนะครับ ก็โอเค ก็ขั้นแรกนะครับก็คือใส่เป็น damage ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอ่อสิ่งที่ผมจะใส่อีกนั่นก็คือนะครับนี่เป็น damage นะแล้วก็จะทำการกินตัวของน้ำยาตัวของ tier ไปด้วยนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการเลือกอันที่เอ่อได้เยอะสุดนะครับ นั่นก็คืออันนี้นะโมลินะครับ ได้ตอนนี้ ห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่ไปเลยสามตัวนี้นะครับ ปึ้ง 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 เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจากนั้นก็กด start เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการใช้ ticket ไปเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะตันหรือว่าขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ ประมาณ เอ่อ สามพัน นะครับ เพื่อขึ้นระดับสุดท้ายนะ แต่ว่า ticket ไม่เหลือแล้วนะครับ ticket คือน้อยมากนะครับ ประมาณนี้นะ คือผมต้องไปฟาร์มเพิ่ม แล้วมันถึงจะได้เพิ่มอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเอา เอ่อ เราดู damage ตอนนี้นะครับ damage ของผมนะ ก็ทำสูงสุดอยู่ที่ เอ่อ ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ยู ดี นะครับ ประมาณนี้นะ คนอื่นน่าจะเยอะกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในทีมของผม แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปเก็บเวลเพิ่มดีกว่านะครับ เวลเพิ่มนะ เพราะว่าเกาะสุดท้ายอยู่ที่ เอ่อ เกาะ Attack on Titan ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ เรื่อง Battle Pass ตอนนี้ผมก็ทำการเก็บครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเกิดการกด Claim All ไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีบางอันที่ผมไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ นั่นก็แบบเป็นพวกกุญแจก็ตันแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่อัพ แล้วก็พวกผงอะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปใช้กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ <coughs> เราเอามาทำการเก็บเวลก่อนแล้วกันนี่ครับผม ก็ ticket ก็จะเหลือที่สองร้อยหก โอเคเอ้ย มันเพิ่มมาอยู่นะ สองร้อยหก โอเคครับ โอเค แล้วก็ทำการเก็บเวลไปก่อนนะครับ เวลตันแล้วนะครับ อืม ก็จะตีอยู่ที่ ยู ดี นะ เยอะมาก เยอะมากนะครับ อันนี้ตีอยู่ที่ ดี ซี นะ โอ้ ทำไมมันเยอะจังวะ เออ เยอะ เยอะมากนะครับ ตีอยู่ที่ ดี ซี นะ ตอนแรกเป็น เอ็น โอ โอ้ย เยอะอยู่นะ โอเคครับ ก็ตีอยู่ที่ ยู ดี นะครับ โอเค <coughs> หลังจากนี้นะครับ ผมก็ในเมื่อผมได้ ticket มาเพิ่มนะ เมื่อกี้มันใช้ น่าจะใช้ได้นะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ มาไหนดู ลอง ลองเอามาใส่เพิ่มดูนะครับ ก็ เอ่อ ขาดอยู่ที่อีก สามพัน ใช่ปะอ่ะ ผมก็จะใส่ไปนะครับ ทั้งสามตัวนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็กด start แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ สองร้อยเจ็ด นะ โอเค ได้อยู่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ tier น่าจะตันเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเอามาดู ครับ อ่ะ ตันนะครับ max แล้วนะครับ แค่สองครั้งเท่านั้น โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บเวลทั้งหมดแล้วมาดู damage ทั้งหมดกันว่าผม เอ่อ ทำได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกคือ ห้าสิบ ใช่ปะโอเค ตอนนี้ก็ตีขึ้นมามากพอนะ นี่ครับ ตีอยู่หก ยู ดี นะ ห้า ยู ดี แล้วก็สี่ ยู ดี วันนี้นะครับ เงาทั้งสามตัวนี้ทำให้ผมน่าจะไปเล่นต่อได้นะครับ ผมว่าประมาณนี้นะ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า damage ของผมเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมใส่เซตแบบโจมตีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ไป ปึ้ม damage จริงๆของผมนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ หนึ่งร้อย ยู ดี หนึ่งร้อยสิบ โอ้โห แม่งก้าวกระโดดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยู ดี นั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็มาเก็บเงาแบบง่ายๆ โดยการ เอ่อ ทำ part นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าโคตรดีนะครับ คือ แค่เงาเงาสามตัวนี้แจกฟรีก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ และแน่นอนครับว่ามันจะมีอัปเดตในอีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตเล็ก สิ่งที่มันจะอัปเดตมานั่นก็คือตัวของ Battle Pass ใหม่นั่นเองนะครับ ผมก็เลยมาทำ part นี้ให้ครบนะครับ แล้วก็ part หน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวของไททันนะ น่าจะแจกเป็นตัวของไททันนั่นแหละนะ คือ เออ อันนั้นน่าจะเป็นฟาร์ม เป็นวิธีฟาร์มตัวของผมได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือหาตัว rank rank อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมมีแค่ตัวนั่นแหละนะครับ ในดาบพิฆาตอสูรตัวเดียวนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ และแน่นอนเนาะ เออ ที่มันอัปเดตมานะครับ เป็นอัปเกรดตัวของ เอ่อ Enchant เงา